ขอโทษนะคะ ตอนที่พี่กระดึบกระดึบข้างล่าง มันไม่กระแทกพื้นหรอคะ
มัน
เจ็บไหม โอเคหญิงมื้อนี้สิมาตอบคำถามให้น้องคนนี้นะคะ และฟ้าเชื่อว่าหลายๆคนก็คงสงสัยคือกันแม่นบ่คำตอบก็คือว่าบ่เลยจ้าบ่เจ็บกี่นะจ๊ะเพราะว่าเวลาคลานนี่ฟ้าบ่ได้เอากี่ไปหาพื้นเด้อจ้าเด้อบ้าบ่จ้าไปเอากี่ไปหาพื้นเล่นเสียของหมดซุมื้อเจ้านี่มาสิเว้าสู่ฟังขาคานกระดึบกระดึบเห็นขาบ่นั่นเห็นขามันยืนอยู่เห็นบ่สิมีขาแง่งขิงน้อยๆแม่นบ่ทุกคนเวลาสิคลานนี่ก็สิเอาขานั่นเหยียบยั้งไว้นะคะ
และ จ้า เป็น ฟ้า
เห็นบ่แล้วเราก็ค่อยยกตูดขึ้นยกตูดขึ้นก็เอามือรองรับไว้ค่อยๆคลานตัวมันจั่งสิบ่โดนกี่เฮาแหมเฮ็ดคลิปสู่เมืองแล้วเจ้าอย่าสิมาเว้าเด้อว่าเอ้าเวลาเจ้านั่งอะกี่เจ้าก็โดนพื้นที่เก่าตัวอย่าสิหาเหม็นจังซี่เดี๋ยวก็สิว่าบ่มีสมองเข้าใจบ่เวลานั่งทุกคนน่ะกี่ก็ถืกพื้นถืกแป้นถืกเก้าอี้ถืกโต๊ะหมดละจ้าคือสิบ่มีไผเอากี่ไว้บนหน้าดอกติเนาะแม่นบ่กับอีกหนึ่งคำถามเนาะพี่มีกี่ไหมว่าซั่นมีค่ะมีกี่นะคะ
เพราะ เพราะ มา เวลา
ถ้าไม่มีกี่นี่สิมีลูกบ่ได้เลยเด้เพราะว่าลูกพี่นี่ไม่ได้เสกออกมาจากกระบอกไม้ไผ่นะทุกคน
เด
พี่กับแฟนพี่เสกกันเองวันแล้วเกิดเป็นข่อยนี่ปะคำถามนี่หลายแท้ๆพี่น้อง
เกวนจ้านะแตงแตงแตง
ถึงกับอุทานเป็นภาษาเกาหลีพุ่นเด้อว่าบ่เป็นหยัง